นั่นเองครับ มาต่อกันนะครับ สิ่งที่สองครับที่จะเกิดขึ้นครับเมื่อท่านทานไข่สามฟองติดต่อกัน เจ็ด วันอย่างถูกวิธีครับ นั่นก็คือเรื่องของกระดูกหรือ bone health นั่นเองครับ ถามว่าเพราะอะไรครับ ในไข่เนี่ยนะครับมีวิตามินดีที่สูง มีฟอสฟอรัสที่สูง มีแคลเซียมที่สูงนะครับ ซึ่งจะบอกงี้ฮะเวลาเราไปทานแคลเซียมเสริมกันเยอะๆเนี่ยนะฮะทานแต่แคลเซียมเนี่ยกระดูกไม่แข็งแรงนะครับ การที่แคลเซียมจะเข้าไปในกระดูกได้เนี่ยจะต้องมีพวกวิตามินดี แล้วก็ปริมาณของฟอสฟอรัสในร่างกายที่เหมาะสม ซึ่งไข่นี่แหละครับเขาเรียกว่าผสมมาให้เรียบร้อย ไม่ต้องไปหาอาหารเสริมใดๆทั้งสิ้นนะครับ การที่ทานไข่นะครับ แคลเซียมที่เราทานและได้จากไข่เนี่ยจะเข้าไปในกระดูกแบบจ๋าๆเลยเจ๋งๆเลย ซึ่งจะทำให้กระดูกแข็งแรงมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นใครเริ่มมีอายุและยังมีความเชื่อที่ว่านะครับห้ามทานไข่เลยแบบอาทิตย์หนึ่งทานไข่ได้ฟองสองฟองนะครับ ท่านเสี่ยงที่จะเป็นโรคกระดูกพรุนแล้วล่ะครับ อย่าลืมนะครับ ทานไข่เลือกได้ถูก